สวัสดีครับผมโบ๊ทนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะไปหาขุมทรัพย์กันครับโดยวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมไปหาขุมทรัพย์อะไรนะครับติดตามได้เลยครับโดยที่ที่เราจะมาหาขุมทรัพย์นะครับเราต้องขุดนะครับโดยที่ที่เราจะขุดนะก็คือตรงนี้ ตรงนี้ครับโดยขุมทรัพย์ของเรานะครับมันฝังอยู่ใต้ดินครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าคืออะไรครับไปเลยครับ และโดยขั้นตอนแรกนะครับเราต้องขุดหลุมลงไปก่อนนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับขุดหลุมลงไปก่อน อ่าเราขุดไปสักประมาณสักประมาณความลึกประมาณหัวเข่านะครับไปขุดอะไรครับ ตอนนี้เราขุดมาประมาณสักอ่า ครึ่งขานะครับ ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูครับว่าขุดได้ประมาณไหนแล้วเนี่ยทุกคน ขุดได้ประมาณเท่านี้แล้วครับ คือความลึกมันประมาณสักหัวเข่าหนึ่งอะครับแม้ตอนนี้ ได้ประมาณครึ่งหนึ่งเอง เดี๋ยวเราจะตัดวิดีโอไปตอนที่ถึง ประมาณหัวเข่าแล้วนะครับ ทุกคนครับและตอนนี้ความลึกประมาณหัวเข่าหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับความลึกประมาณไหน เห็นไหมครับทุกคน นี่ความลึกประมาณหัวเข่าแล้วนะ นี่ทุกคน หลังจากที่ขุดมาเสร็จครับความลึกก็ได้ประมาณระดับประมาณหัวเข่าเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะขุดดินประมาณระดับนี้นะครับก็คือดินด้านล่างตรงนี้นะครับ ใส่ตะข่ายสีฟ้าตรงนี้นะหลังจากที่ใส่ในตะข่ายเสร็จเราก็พาไปล้างน้ำครับท่านก็ไปเลยครับ ครับและนี่เราได้พายแล้วนะครับเราจะเบรกลงไปในน้ำกันนะครับไปเลยครับ ตอนนี้น้ำที่จะมาล้างกันนะครับทางน้ำเล็กๆ เมื่อเราล้างเสร็จก็ได้ประมาณนี้นะครับเหลือแค่นี้ดิน เต็มเต็มนะครับเหลือแค่นี้เดี๋ยวไปเลือกกันครับว่าจะมีอะไรบ้างข้างใน แล้วเราก็มาถึงนะครับมามาเลือกกันดูว่าจะได้อะไรบ้าง มันจะมีอะไรหรือเปล่า อืมเห็นเลนทุกคนนี่เห็นเลนไหม นี่เม็ดเล็ก เห็นไหม นี่ เม็ดสีฟ้านะครับ ยุงเยอะมาก เม็ดสีฟ้าเม็ดเล็ก เดี๋ยวมันไม่ค่อยโฟกัสเลย เห็นไหมเม็ดเล็กทุกคน อุ้ยดีใจมาก ต่อไปจะมีเม็ดอะไรบ้าง ทุกคนครับเลนี่เห็นไหมมีแค่เม็ดเดียวนะ เม็ดเล็กมากเม็ดเดียวอันนี้เบรกตั้งพายหนึ่งพายเยอะมาก และที่เรามาหาวันนี้นั่นคือลูกปัดนี่ เม็ดเล็กมาก เห็นไหม มันไม่ค่อยโฟกัสเลยนะ เออนี่แหละ เดี๋ยวเราจะขุดพายต่อไปครับ ช่วยส่งกำลังใจด้วยนะครับว่าผมจะได้เม็ดอะไรต่อไปไปขุดต่อครับเพื่อนๆครับแล้วก็ อ่า มาพายที่สองนะครับนี่ ไปเลือกเลยครับไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่าพายนี้ โอ้ยทุกคนเจออีกแล้ว นี่นี่นี่เห็นไหม นี่ทุกคน เห็นไหมมันเป็นเม็ดอิฐนะครับ นะ อ้วนสมบูรณ์มาก อุ้ยอุ้ยน่าละเม็ดหนึ่ง ได้อีกเม็ดแล้วดูต่อไปน่าจะได้อีกไหม และทุกคนครับวันนี้เราก็ขุดแต่เพียงแค่สองสามพายนะครับเป็นเพราะว่าลูกปัดมันมันไม่ค่อยมีอะครับผมนี่ได้ได้แค่เนี้ยได้สองเม็ด เห็นไหม นี่ได้สีอิฐเม็ดหนึ่งครับแล้วก็เม็ดสีสีฟ้านะครับได้แค่สองเม็ดเท่านี้ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับผมขุดมาก็ และผมต้องเน้นย้ำนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อ เชิญชวนหรือว่ายังไงให้ ผู้ชมมาขุดนะครับแต่เป็น แนวทางว่าศึกษานะครับว่า ในทั่วพื้นที่มันอาจจะมีลูกปัดนะครับผม โดยที่ของผมนี่ผมตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีก็เลยลองมาลองมาดูครับ มันก็มีจริงๆอ่ะ นี่ในประมาณนี้ครับ และที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณมากครับผม